ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวที่ไม่ต้องสืบหาอีกต่อไปนะคะว่าคู่รักคู่ไหนเตียงหักก่อนสิ้นปีค่ะ เพราะว่าล่าสุดนะคะนักร้องพิธีกรเป็กกี้ศรีธัญญาได้ออกมาประกาศผ่านในอินสตาแกรมส่วนตัวแบบชัดๆว่าได้จบความสัมพันธ์กับฐากูร ตะเภาพงษ์สามีอายุห่างกัน สิบสาม ปี ที่คบหากันมานานถึง สิบเอ็ด ปีเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ซึ่งอย่างที่หลายคนนะคะก็ทราบกันดีว่าทั้งคู่เนี่ยเพิ่งแต่งงานกันไปเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่ผ่านมา ซึ่งทางด้านเป็กกี้นะคะได้มีการโพสต์แจ้งรายละเอียดไว้ว่าเป็กกี้เนี่ยขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะเพื่อแจ้งข่าวนะคะเป็กกี้และก็คุณฐากูร เราได้ตกลงตัดสินใจจบความสัมพันธ์กันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ทั้งนี้เราทั้งคู่ขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์สื่อใดๆนะคะกราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจและให้กำลังใจมากค่ะ ถ้าทุกคนกลัวเป็กเนี่ยเหงา รบกวนจ้างงานได้ที่เบอร์จุดๆๆนะคะคุณออยพจกเบอร์เดิมลายเดิมนะคะ ติดต่อง่าย แฮชแท็กคุณฐากูร ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเป็กและก็งานเป็กอีกต่อไปค่ะ จึงเรียนมาเพื่อทราบทุกคนค่ะ จากเรื่องนี้นะคะก็มีเพื่อนพ้องคนในวงการบันเทิงและก็แฟนๆนะคะเข้าไปส่งกำลังใจให้สาวเป็กกันรัวๆเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเคารพทุกการตัดสินใจของพี่น้องคนนี้อยู่ตรงนี้เสมอ เป็นกำลังใจให้นะคะโสดด้วยกัน เป็นกำลังใจให้ตลอดไปนะคะ คนเก่งมาส่งพลังบวกและกอดแน่นๆค่ะ คนเก่งรักนะคะ อยู่ตรงนี้กับคุณเสมองาตกใจอ่ะจริงเหรอพี่เป็กเป็นกำลังใจให้นะคะกอดนะ โตกันแล้วเชื่อว่ามีเหตุผลที่มีน้ำหนักพอในการตัดสินใจครับ เป็นกำลังใจให้เสมอนะจ๊ะตรงนี้ และอีกหนึ่งข้อความนะคะที่บอกว่าจะหันไปทางไหนจะมีเราพร้อม support ทุกสิ่งเสมอก้าวไปด้วยกันรักที่สุดคนดีกอด ซึ่งหลังจากที่เป็กกี้นะคะได้โพสต์ข้อความโสดออกไปค่ะ ฝั่งฐากูรนะคะก็ได้โพสต์ข้อความแบบเดียวกันกับเป็กกี้ค่ะ พร้อมเผยว่าจากนี้เป็กกี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับตนอีก แต่ท้ายข้อความนะคะเจ้าตัวก็ได้ขอโทษอดีตภรรยาที่ปีนี้ไม่ได้เขาดาวด้วยกัน รวมทั้งยังยืนยันนะคะว่ายังรักเหมือนเดิมค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะเป็กกี้คบหาดูใจกับฐากูรค่ะมานานกว่า สิบ ปีนะคะก่อนเข้าพิธีแต่งงานอย่างเรียบง่าย แต่ใช้ชีวิตคู่ได้เพียงปีเดียวเท่านั้นค่ะก่อนตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กันในวันนี้นะคะ หากย้อนเส้นทางความรักเป็กกี้กับฐากูรค่ะเคยออกรายการคุยแซ่บโชว์เล่าเส้นทางรักโดยเป็กกี้นะคะรู้จักกับแม่ฝ่ายชายก่อนขณะที่ฐากูรนะคะไปรับคุณแม่ค่ะ อีกฝ่ายเห็นเป็กกี้ก็รู้สึกว่าทำไมผู้หญิงคนนี้น่ารักจัง จากนั้นก็ตามจีบแล้วไปเดทกัน ซึ่งเป็กกี้ได้เผยว่าเห็นว่าอีกฝ่ายเป็นคนดี เป็นสายมังสวิรัติไม่ทานเนื้อสัตว์พูดจาน่ารัก เป็นคนอ่อนโน้ม เป็นคนอ่อนหวาน พอคุยกันก็รู้สึกว่าน่ารัก แล้วมารู้ทีหลังว่าอายุห่างถึง สิบสาม ปีโดยประมาณ ห้า ปีก่อนนะคะฝ่ายชายได้ขอเป็กกี้เนี่ยแต่งงานแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้แต่งค่ะ เพราะเป็กกี้เนี่ยต้องทำงาน เลยดีลกันว่าถ้าสร้างบ้านเสร็จค่อยแต่งงานกัน ชีวิตหลังแต่งมีความสุขมาก ตอนแรกเนี่ยไม่ได้อยากจัดงานแต่ง แค่อยากขึ้นบ้านใหม่ แต่ฝ่ายชายบอกว่าเป็นวันมงคลเป็นวันดี ก็อยากให้จัดพิธีแต่งงานแบบพิธีเล็กๆ แต่งงานพิธีไทยแล้วค่อยจัดใหญ่อีกครั้ง ซึ่งฐากูรใช้สินสอดสองล้านของครอบครัวอีกสองล้านค่ะ ส่วนเหตุผลที่เลือกผู้ชายคนนี้นะคะเพราะว่าผ่านระยะเวลาในการพิสูจน์ความรักในช่องว่างของอายุกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว หลายคนนะคะก็ปรามาสค่ะว่าเป็นคู่ที่ไม่รอดนะคะ แต่สุดท้ายมีแต่เป็กกี้เท่านั้นที่รู้ว่าฐากูรเป็นอย่างไร ตั้งแต่วันแรกที่เจอกันเขาดีอย่างไร ณ ปัจจุบันเขาก็ยังดีอย่างนั้น เขาอ่อนหวานนุ่มนวลไม่เคยพูดคำหยาบ เขาดูแลเป็กเป็นอย่างดี เอาใจใส่ใจเป็กเป็นอย่างดี ช่วยเหลือให้เป็กทำงานได้อย่างเต็มที่ แล้วตัวเขาก็ช่วยเป็กทำงานได้อย่างเต็มที่ ทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้ามาด้วยกันค่ะงานนี้นะคะฐากูรก็ได้เผยผ่านรายการว่ารักผู้หญิงคนนี้มาก รักจากใจจริง เป็นคนที่โชคดีมากที่ได้ภรรยาเป็นคนเก่ง เก่งแล้วยังเป็นคนให้เกียรติคนมากด้วย สำหรับตัวเองเนี่ยก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ให้เกียรติตนมาก ไม่เคยรู้สึกเลยว่าเขาดูหมิ่นเหยียดหยามหรือว่าอะไรในชีวิตตนเลย อยู่กับเขาแล้วมีความสุข จึงอยากใช้ชีวิตทั้งหมดเนี่ยร่วมกันกับเขาจนวันตายค่ะ จนกระทั่งมาถึงวันนี้นะคะที่ทั้งคู่ค่ะได้จบความสัมพันธ์กันลงแล้วยังไงนะคะเหล่าแฟนคลับก็ให้กำลังใจกับทั้งคู่กันต่อไปด้วยนะคะ กับผลงานต่างๆค่ะ ส่วนจะมีอะไรมาคืบหน้าอีกไหมนั้นนะคะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ